ถึงหลักสำคัญแล้วค่ะ ที่อธิบายไปเมื่อกี้เนี้ยเพื่อให้เราอะดูตัวอย่างเราเข้าใจมากขึ้นนะคะ ก่อนที่จะไปดูตัวอย่างอาจารย์จะพามาดูการค้นหาก่อนว่า ต้องค้นหายังไงหรอถึงจะเจอแผนการเรียนรู้ที่มันตรงกับเรา ตั้งสตินะ ตอนนี้บางคนก็มีอยู่แล้ว คุณเยี่ยมมาก บางคนบอกว่าหนูเสร็จของหนูเรียบร้อยแล้วค่ะเยี่ยมเยี่ยมจริงๆเออเกินเยี่ยมเข้าไปอีกสำหรับคนที่ไม่มีอะไรไม่ต้องท้อแท้ค่ะ วันนี้ต้องมีบ้างแหละนะคะ ตอนนี้มันมีอินเทอร์เน็ตเนอะ อากูอากูที่ชอบแซวกันนะคะ การค้นหาแผนการจัดการเรียนรู้ในอินเทอร์เน็ตเนี่ยนะคะ อย่างที่อาจารย์บอก ไปอยู่โรงเรียนไหนต้องเช็คมาตรฐานตัวชี้วัดบริบทของโรงเรียน นะคะ ให้ดูว่ามันจะใช้ได้กับแผนที่เรามีอยู่ไหมนะคะ กิจกรรม คนที่เขาทำแผนมาเขาเป็นคนน้ำหนัก สี่สิบกิโล เสื้อตัว S ไซส์ S แต่เราอ่ะอาจจะเป็นเสื้อไซส์ เอส เอส เอ็กซ์ แอล เอ็กซ์ เอ็กซ์ แอล เราจะไปยัดอยู่ในเสื้อไซส์ S ของเขาอ่ะอาจจะไม่ได้ ดังนั้นกิจกรรมการเรียนรู้ต้องเขียนให้ตรงกับที่เราจะสามารถไปสอนกับผู้เรียนได้นะคะ แล้วก็ให้บรรลุวัตถุประสงค์ด้วยนะคะ ให้เป็นตัวของนักศึกษา หาจุดที่เจอมันหายากมาก แต่ต้องค่อยๆมองไปว่าตรงไหนแหละที่เราสอนแล้วรู้สึกสบายใจนะคะ มีความสุข ผู้เรียนก็มีความสุขด้วย นักศึกษาสามารถสอนให้กับผู้เรียนได้ อ่านกิจกรรมก็เราไม่เข้าใจเลย ท้อแท้ อ่านเองยังท้อแท้เอง อันเนี้ยต้องรีบปรับเลย ไม่ได้หรอก คำค้นก็คือแผนการจัดการเรียนรู้บวกชื่อวิชาบวกชั้นที่สอนบวกด้วย ดี โอ ซี เพราะว่าอินเทอร์เน็ตจะค้นหามาทั้ง พี ดี เอฟ ทั้งหน้าเว็บทั้งอะไรต่างๆ ซึ่งทำให้เสียเวลา นะคะ ให้คำค้นตามนี้ ลองเอามือถือขึ้นมา ลองค้นดูแผนการจัดการเรียนรู้ บวกสังคมศึกษา บวกปสาม บวกเทอมหนึ่ง บวก ดี โอ ซี เป็นไฟล์ Word ค้นหา เปลี่ยนชื่อวิชา หรือเรามีรหัสรหัสวิชาแล้วมาใส่ รู้หัวข้ออยู่แล้วด้วยว่า สิบห้า ชั่วโมงไปสอนหัวข้ออะไรเอามาใส่ เทคนิคที่อาจารย์ทำคือ ช้างเผือกมันไม่ได้มีเป็นช้างบ้านทั่วไปที่มันจะหาได้ง่ายๆแผนที่มันจะเหมาะสมที่ดีที่สุดก็ไม่ใช่ว่าจะเจอแค่แผนเดียวแล้วเราจะบอกว่ามันดีที่สุดก็ไม่ใช่ ให้ดาวน์โหลดมาหลายๆแผนอ่านคร่าวๆนะคะอ่านคร่าวๆข้อมูลทั้งหมด เราก็ค่อยดูว่าไหนนะ เหมาะสมกับเราให้เราแบบว่าอ่านไปเรื่อยๆแล้วเราจะเข้าใจในจุดนี้เพิ่มมากขึ้น อ่านครั้งแรกไม่เข้าใจ เปิดแผนต่อไป เปิดต่อไปมันก็ต้องดีมากขึ้นดีมากขึ้นอย่าเพิ่งท้อแท้กับมันแล้วก็ศึกษาเราก็มานั่งทำแผนของตัวเราเองนะคะ อ่า ปลุกเราปลุกเราปลุกเราจิตใจ ไม่รู้จะปลุกตื่นแล้วนะ <laughs> อ่ะ อาจารย์ไม่ค่อยจะใช้อันนี้เพราะว่ามันบังเนี่ยแหละ จริงๆมันคงไม่มีมีวิธีการแหละเนี่ยอจทนี้มาทั้งหมดเลยค่ะ อ่ะ ศิลปะ เอกศิลปะเขาบอกอาจารย์มา แล้วเป็นชื่อวิชา มอะไรค่ะมสอง เนี่ย ให้ดาวน์โหลดมาหลายๆอัน นะคะลองเปิดเข้าไปดู นะคะมีเยอะมากเห็นไหมอันข้างล่างกลับกลายเป็นเนื้อเรื่องมัน ที่เป็นไฟล์หมดอันนี้เป็น พี ดี เอฟ นะคะหาวิธีปลดล็อกเอา หนูไม่ค่อยมั่นใจเลยค่ะอาจารย์หนูหาวิธีกิจกรรมไม่ออกมาดูเป็นพวกคลิปวิดีโอ ศิลปะ มาตั้งปหนึ่งถึงมหกเลย เห็นยัง คอมพิวเตอร์บ้าง คือระหว่างนี้คือให้ลองหาของตัวเองเนาะ สักห้านาทีปฐมวัยคุณก็หาปฐมวัยคุณก็ตัดมสองคุณเอาอหนึ่งมสองมสามว่า เห็นไหม ครูบอกแล้วว่าชื่อเล่นคือแผนการสอนชื่อจริงๆคือแผนการจัดการเรียนรู้ เนี่ย ดูไว้หลายๆอันเราก็มาปรับนะ ตรวจ plagiarism เจอ อายเขาสอนก็ ไม่อินเพราะว่าแบบเป็นแผนของคนอื่นนะคะ แล้วมาดูหลักสูตรสถานศึกษานะคะว่าตรงไม่ตรงอย่างไร เนี่ย ต่อมา คือหาอันที่หนึ่งเนาะ ปิ๊งเลยว่าเดี๋ยวอาจารย์เขาพูดคำว่าบัณฑิตนิพนธ์ปีสี่ก็ต้องทำแล้วนี่กำลังจะขึ้นปีสามแล้วอีกไม่นาน อ๋อ ในงานวิจัยก็มีแผนการจัดการเรียนรู้ด้วยที่บอกว่าเป็นผลงานวิชาการไง นะคะให้ดูที่ตัวอย่างได้ คลิกที่ตัวเนี้ย นะคะ หมุนอยู่ <laughs> แม่มันช่างตื่นเต้นจริงๆเลยหมุนติ้วติ้ว โอ้ยสมัยก่อนนะว่าหมุนติ้วนานกว่านี้อืม เราต้องเป็นวิจัยเชิงทดลองเราอาจจะเป็นทดลอง หรือ ใส่ชื่อเนื้อหาเราลงไปก็ได้หรือชื่อ ชื่ออะไรนะ ชื่อรูปแบบการสอนที่เรารู้สึกว่าอยากจะมาทำการวิจัยค่ะ เนี่ย full text ก็คือมีบทหนึ่งถึงบทห้าพร้อมภาคผนวก ให้ดูเขาเป็นตัวอย่างนะเพราะวันนี้มันเขาไม่ให้ปริ้น ให้ดู เนี่ยมีทั้งหมดเจ็ดสิบเก้าเรื่องมันต้องตรงเอกเราบ้างแหละนักศึกษาถ้าเว็บนี้ไม่เจอนะไปหาใน Google ทั่วไปก็มีเหมือนกัน เนี่ยเราคลิกเข้าไปตรง full text จันรอไม่มีอะไรอยู่ข้างล่าง ใจเย็นๆหายใจลึกๆนี่ view open นี่ใช้เพื่อการศึกษาไม่ได้ใช้ให้ลอกนะ อ๋อ ห้ามดัดแปลงนะเออเขาบอกไปทั้งหมดแล้ว ดันบอกว่าขออนุญาตนะคะเปิดให้นักศึกษาอาจารย์ดูหน่อยนึง เอ้า โหลดไหมเนี่ย <laughs> มันบอกว่าให้ใจเย็นๆให้รอมันนิดเนี่ยอาจารย์ก็ไม่รอมัน นี่เห็นไหมมันมีแถบด้านข้างมาให้ ตรงภาคผนวก เขาจะยกตัวอย่างมาหนึ่งแผนนะคะ เราก็มาดูรายละเอียด อ่ะอันนี้จะมีไหมเนี่ยหัวใจเริ่มระทึกนะคะก็ให้ไปหาเอาแล้วก็เนี่ยมาดาวน์โหลดไปดูข้างหลังนะคะก็จะมีจะมีในแผนเช่นเดียวกันก็จะมีเช่นเดียวกันอันนี้ไม่น่าจะมี ให้หา แล้วก็ถ้าไม่มีก็เปิดเล่มอื่นขึ้นมาเรื่อยๆเรื่อยๆนะคะก็จะมีตัวอย่างแผนการจัดการเรียนรู้นะคะ สรุปก็คือวันนี้ที่อาจารย์มาพูดทั้งหมดเนอะอาจารย์ก็อธิบายเรื่องของ ยังไม่จบแม่แค่อธิบายตรงนี้ก่อน จากที่ประสบการณ์ที่สอนมานะถ้าไม่สรุปบ่อยๆนะเดี๋ยวก็ไม่เหลืออะไรเลย สิ่งที่อาจารย์จะสรุปก็คือ แผนการจัดการเรียนรู้เป็นสิ่งที่สำคัญเป็นองค์ประกอบหนึ่งที่คุณจะฝึกสอนสำเร็จ อยากสำเร็จไหม ถ้าไม่อยากสำเร็จคุณไม่มาเรียนหรอกดังนั้นคุณต้องทำแผนการจัดการเรียนรู้ ให้เสร็จตรงตามเวลา ไหนๆก็ต้องทำแล้วทำไมจะต้องไปทำหลังเวลา นะคะทำแผนการเรียนรู้ให้สำเร็จนะคะโดยเฉพาะโรงเรียนไหนเริ่มเปิดเนาะ ก็ถือว่ามีเวลาหายใจหายคอมากขึ้นแต่ให้ยึด deadline เดิม นะคะจะได้มีเวลาปรับปรุงไม่ใช่เขาเปลี่ยนเวลาแกก็เปลี่ยนไปด้วยนะคะ อ่า ทำไม่ได้ไปโรงเรียนไม่รู้ว่ายังไงทำแผนเนื้อหาที่เราสอนไปก่อน นะคะแล้วก็ค่อยไปใส่ข้อมูลที่ให้ตรงกันทำสื่ออุปกรณ์ไปก่อนนานนะศึกษายิ่งเฉพาะมือใหม่หัดขับอย่างเรานะ โอ้ทำแล้วลบทำแล้วลบทำแล้วแก้นั่นแหละ ไม่เสร็จกับเขาสักทีนึงดังนั้นอันนี้ก็เลยสำคัญนะคะที่จะต้องร่างไว้ก่อนเนอะแล้วก็ ทำเราก็จะสบายใจ หายใจโล่งนะคะ วิธีการค้นหา นะคะ หาใครหาไม่เจอเนอะเดี๋ยวพออีกถึงช่วงเวลาที่อาจารย์ให้เปิดแล้วก็ก็แจ้งเข้ามา อืม นะคะแล้วก็สอนวิธีการค้นหานะคะจากใน ใน Google ในห้องสมุดของแต่ละที่นะคะเพื่อให้เรารู้รายละเอียดเพิ่มมากขึ้นนะคะในการที่ที่จะค้นหาข้อมูลต่างๆนะคะบางเอกมันไม่ตรงก็ไม่เป็นไรเนอะเราก็ดู ค่อยๆหาเพิ่มนะคะเพราะฉะนั้นก็ เดี๋ยวอาจารย์ก็จะเริ่มเข้าสู่ตัวอย่างของแผนการจัดการเรียนรู้นะคะระดับปฐมวัยนะคะอาจารย์จริงๆอาจารย์อะ วางไว้ให้แล้วแหละ ก็คือวิดีโอของปฐมวัย เนี่ย เคล็ดลับการจัดไฟล์แผนการจัดการเรียนรู้นะคะถ้าอาจารย์สอนไม่ทันเนอะสโรชา ใจเย็นนะลูกนะแหมช่วยอาจารย์ตลอด <laughs> เซลนะคะเคล็ดลับเนอะอย่าเพิ่งดูเดี๋ยวดูตัวอย่างก่อนแล้วก็ค่อยมาดู สำหรับเด็กนักศึกษาที่เรียนปฐมวัยนะคะเนื่องจากว่าหลักสูตรสถานศึกษาหรือรูปแบบการเขียนแผนน่ะของเราจะแตกต่างจากเพื่อนมัธยมประถมศึกษานะคะอาจารย์ขออนุญาตให้เราไปดูเป็นคลิปที่อาจารย์ทำไว้เรียบร้อยแล้วนะคะโดยกดที่คลิปพวกนี้นะคะ ทั้งสามคลิป ประมาณสี่สิบนาที ดูแค่รอบเดียวดูผ่านๆให้พอเข้าใจแล้วก็ ก็ค่อยไปดูเพิ่มตอนหลังแล้วก็กลับมาเข้าในห้องนี้นะคะไป